คันเจ้าได้กินซี้น อย่าลืมแจ่วแพวผัก ได้กินพาเงินพาคำอย่าสิลืมกระเบียนฮ้าง คันเจ้าได้ขี่ช้างกั้งฮ่มเป็นพญา อย่าได้ลืมคนทุกข์ผู้ขี่ควายคอนกล้า กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนลูกทุ่งหมอลำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้าเดือน พาเลาะค่ะ พ้อกันมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะค่ะ กะ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องแอ้มชลธิชามื้อนี้ก็สิมาอัปเดตคิวงานของน้องแอ้มชลธิชาค่ะ น้องแอ้มก็ได้โพสต์ว่า คืนนี้มาพ้อสาวหน้ากบได้ที่งานนมัสการพระพุทธสิหิงค์และสงกรานต์จังหวัดชลบุรีค่ะ งานก็สิเริ่มประมาณเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น.เป็นต้นไปค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับ แม่แม่พ่อพ่อที่อยู่ทางชลบุรีก็ไปให้กำลังใจกับน้องแอ้มของเฮาได้ค่ะพี่น้องค่ะก็ขอให้น้องแอ้มเดินทางไปทำการแสดงคลาดแคล้วปลอดภัยเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับผู้เดินทางไปรับชมไปเบิ่งหน้าเวทีกะขอให้เดินทางปลอดภัยโชคดีกันทุกคนค่ะ และน้องแอ้มก็ได้โพสต์ขอบคุณงานสำหรับวัดชัยมงคล จังหวัดสมุทรสาครเนาะค่ะ น้องแอ้มก็ได้ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีทุกท่านและก็ขอบคุณทีมงานแดนเซอร์ ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับ ทุกท่านที่เดินทางมาร่วมกับพวกเราขอบคุณมาลัยจากบ้านฮัก และรางวัลน้ำใจจากหน้าเวทีขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกท่านที่ดูแลค่ะก็เป็นโพสต์ขอบคุณทุกๆฝ่ายของน้องแอ้มชลธิชาเนาะค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับ คืนนี้ก็อย่าลืมอย่าพลาดไปเป็นกำลังใจให้น้องแอ้มชลธิชากันได้ค่ะ ที่จังหวัดชลบุรีเนาะค่ะค่ะขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ